ขอบคุณครับพี่น็อต
ไว้ก่อน
หนึ่งสองสาม
เอาเก็บ
เก็บเคมีคอลกาย
ออกขวามาก่อนออกขวามาก่อน
ขวาออกขวาใจเย็นเห็นแลนเปล่าตามแลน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 ออกขวาตามแลน ตัวเดียวเนี่ยมันโบฮันเตอร์เราอยู่
ตาตานอยู่ซ้ายพี่บอส
เออออกขวาอย่าไปซ้ายดิไปเข้าหลังหลังมันดิเดินออกมามาเดินมาเดินมาเดินมาเร็วๆเดินมาตามมาตามมาเอาเอาเข้านี่ก่อนเลยเข้านี่ก่อนเลยหน้า warp ก่อนเลยเนี่ยเอาตรงนี้เลยเนาะ
อ่ากิวเจ็ดนี่ว่า
ซาตานมาหลังนะซาตานโถมมาแล้วหลัง
เฮ้ยลงขวามาเดินลงขวามาเดินลงมาเลยเดินลงมาเลยเดินลงมาเลยลงมาเดินเลยเดินลงไปเลยเดินลงมาก่อนเดินลงมาก่อนเข้าช่องแคบเข้าช่องแคบออกซ้ายไปออกซ้าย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 อย่าไปขวาออกซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายมาอีกซ้ายมาอีกซ้ายมาอีกเร็วเร็วเร็วข้างหลังเดินมาเร็ว ปิด skill เดินเลย กลับไปหน้าบ้านเดี๋ยวก็ไปเล่นกันมันอีกเร็ว เดินมาเดินมาเดินมาใจเย็นใจเย็นไหนใจเย็นไหนใจเย็น ไปเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาหยุดหยุดหยุดรอก่อนรอก่อนรอตรง warp นี่แหละ
รอหลังหน่อยพี่รอหลังหน่อยหลังแถวยาวเลยแป๊บนึง
เร็วเร็วรู้แล้วนี่ไงลองรับลอง warp ลองหน้า warp ประตูหนึ่งเนี่ย
แลนอยู่ไหน
แลนอยู่นี่แลน
มันวิมันนั่นแหละ
ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปหนึ่งสองสามไปเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปแลนถึงแลนแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยโถมโถมโบโบโบ
ไหนในดงอ่ะมองมอง
โวหน่อย
ในดงหน่อย
โวกูหน่อยโวกูหน่อย
ตกอยู่พี่แป๊บนึง
หมดหมดไปอีกไปอีกไถไปอีกไล่ไปอีกหมดไหมเนี่ย หมดแล้วนะหมดแล้ว
รอดงหลังด้วยเดิน
ไปมาออกซ้ายออกซ้ายประตูสามเออไม่เอาออกซ้ายก่อนไปตีทีกีเดียวไป
ไหนไหนเดินรอเพื่อนด้วยอ่ะกดเดินทีละช่องอ่ะรอเพื่อนเพื่อนเดินช้า
มามาไปสามแยกสองสามแยกสองลงมาสามแยกสอง ลงมาสามแยกสอง ลงมาสามแยกสอง
นั่นไง
ใจเย็นใจเย็นจ้องหน้ามันก่อนใจเย็น
รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วยยังมาไม่ครบ
ใจเย็นใจเย็นข้างหลังมาข้างหลังมาเร็วครับอยู่สามแยกสองครับ
อย่าไปอย่าไปรอเพื่อนรอเพื่อน
ใจเย็นเอ่อแดน
เก่งไว้เก่งไว้มันมาแล้วปั๊ม
เข้า
เอาเอาใส่
โบค้ำโบค้ำ
ปั๊มปั๊ม
ถอยมา เอ่อหนึ่งสองสามถอยดงนิดนึงไหนโบไปไหนโบไปพิศาจเวทลงข้างหน้าไหนเร็ว เข้ามาเข้ามาหมองออกไปต่อยคนละตัว
แก้วแก้วสกรีนนะพี่ดอนอยู่
หนึ่งสองสามเข้าไปลึกๆเข้าไปลึกมองเข้ามา
แหลนหน่อยแหลนหน่อย
ไหนไหนทะลุไปเลยไหนทะลุไปเลยเหลือน้อยแล้วไหนมันอะมาเร็วเข้ามาข้างหลัง
ข้างหลังเข้าหลังเข้า
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเดินเข้ามาเลยเข้ามาเลยทะลุเข้าไปเลยเร็วๆมีแลนเดินได้
มันติดมือเยอะนะมันติดมือเยอะนะ
เออเดินเข้ามาเลยทะลุเข้ามาข้างหลังเดินเข้ามาสิข้างหลังข้างหลังเดิน
ทะลุไปทะลุไป
หนีเราแล้วกิวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
แลนตรงหน่อยแลนตรงหน่อย
ไหนกลับมาโบหลังกลับมาโบไอ้ตาสิไอ้ตากิ้งกือ
โอ้ยข้างหลังเข้า
พี่ลามตกแลน
เอานะเดินแลนนะครับเราจะชนโซนกันแล้ว
เร็วเร็วไหนจ้องหน้า
แหลมนะไหน
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันถอย
อย่าไปขยับไปบี้ไป
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมันถอยว่ะไปไปไปแลนชนแลนแล้วไป ไปเลยไปเลย
มันหนีอ่ะ
มันจะเอาเข้าช่องแคบไง
เออไปเนี่ยตรงนั้นสู้ได้ไปไหนไปไหนไป
เขียวหมดแล้วเขียวให้หมดแล้ว
มองเข้าเลย damage เบามาก
ไป
เบามาก
เก็บเก็บเก็บคุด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 
โอ้ยแดนแดนมีมุดวันนี้แดนมีมุด
สองตัวสองตัว แดนมุดก็ไม่รอด
แข็งแล้วปล่อยปล่อยทิ้งเลย
ออยไม่ได้เล่นไงน้องคน
ฮัลโหลฮัลโหลกลับมารวมตรงธงกลับมาตรงธงกลับมาตรงธงเห็นฝัดเปล่าเห็นฝัดเปล่า
คอขวดไว้
ฝัดลง
แต่บีเข้ามาตัวนึงอ่ะ
ต่อยต่อยหน่อยมองต่อยตรงไหน
เนี่ยแหละมันก็เข้าได้แค่ทีละคนสองคนนี่แหละเดี๋ยวรูเนี้ย
โบคำไป
โบไปค้ำไปค้ำไป มองออกต่อยทีละคน
ดิดมันหน่อยดิดมันเยอะ
ๆโอ้ยเสื้อแตกตัวนี่หว่า
เดี๋ยวตายเฮียถ้ากูไปดิดอ่ะอ้าวไอสัตว์ทะลุเข้าดงแม่
อ้าว
อ้าวพี่พี่ไหลอ่ะ
มันจะไหลวะ
ไม้เราแข็งนะไม้เราแข็ง
เฮ้ยมันจะหมดเหมือนกันมันจะหมดเหมือนกัน
นี่ไงเบียสยืนได้เนี่ยช่วยกูด้วยดิ
เฮ้ยมองเข้าได้นะ damage เบามากเบามาก
พีทเล็กรัวๆพีทเล็กรัวๆได้อยู่ได้อยู่ รูเล็กๆ
เฮ้ยจะหมดแล้วนะจะหมดแล้ว
เพื่อนหน่อยป๊อปัดที
มองมันเยอะนะข้างหลังอ่ะ
โดนเข้าหลังโดนเข้าหลังโดน
หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าแล้ว
มาทะลุรูมาเลยทะลุรูมาทะลุรูมา
ทะลุออกซ้ายไปทะลุออกซ้ายไป
ทะลุออกซ้ายมา
ไอ้เหี้ยหลังเข้า
ออกซ้ายมาเอาให้มันออกบ้านเราไป
กลับไปที่เดิมพอแล้วกลับไปที่เดิม
พอพอพอหมดแล้วเนี่ยพี่
มันจะหนีออกบ้านเราแล้วนะ
เอาเลยส่งส่งมาเลย
เอาเลยเอาลงมาเลย
ไปไปไปส่งให้สุดไปไปส่งให้สุดไอ้สัตว์ไป
ส่ง ไปส่งส่ง
ไอ้ส่ง
สุดสุด
ไปเลยไป
สุดเอาสุด
ป้า
ปัดที่ปัด
ไปตายรีบเติมนะไปตายรีบเติม
เอาเนี่ย
เติมนะ
สายล่างเลยเนี่ย
ได้เปรียบเรานะ
สายล่างหน้าวาร์ปเนี่ยเอา
ที่บ้าน
ปัดที่ต้นเคิร์
ออกไปสิออกไปออกไป
ปัดหน่อยเออ
พอยังพอยังหมดแล้วกลับถอยดีกว่ามั้ง
ไปตั้งโซนเหมือนเดิมไป
ไปไปไป
ยังเหลือเสกเสกมุดอยู่
ชักแม่งมันไปพอ
ไปไปไปกลับโซนกลับโซนกลับโซนไป
ปัดให้ออนหน่อย
โอ้ยวิสาสองคนนะเว้ย
เออไม่รู้บ้าง
กลับ
กลับโซนไว
กลับกลับกลับ
กลับโซนไวมันเป็นเรื่องที่น่าอวดไปเนี่ย
เฮ้ยกลับกลับโซนครับมาแล้ว
ให้แม่งโคตรมาเลยอยู่มุมนี้ยังไงก็ทำไรเติมไวๆแล้วกัน
เดี๋ยวแม่งก็ตีกันเองอ่ะ
ถ้าถ้ามันชนบอกนะพี่
เออ
นายโบ
มาแล้ว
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 เอาเอาไปโบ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 ไป
มองเคลียร์ดง
ไหวไหว
ชาวเวอร์ไปชาวเวอร์ไป
ต่อยดิในดงต่อยดิในดง
ชาวเวอร์
มองต่อยได้มองต่อยได้เบามาก damage เบามาก
ตีแล้วนึง
เข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเร็ว
เจ็บมันลงตัวมันหมดมันหมดนายมันหมด
เออ
เอาเลยเข้าเลยนายเราเข้าเลยเออเข้าไปเข้าไป
เออ
ลึก
กลาง
เออไปไป
โคตรหนุกอ่ะ
ไปอีก
ลึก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 
ไหน
ไปอีกไป
ฮันเตอร์ออกมาฮันเตอร์ออกมา
ไปอีกไปอีกเล่นมันอีกเลย
แล้วพี่แป๊บนึงโดนต่อยตาย
เน็ตไม่เป็นใจ
มอง
โอ้ยมันดันออกมาหน้าบ้านแล้ว
ไปอีกพอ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 
ไงบ้างพอไหม
กลับมาตั้งโซนกลับมาตั้งโซนพอแล้วพอแล้วกลับมาตั้งโซน
เออหน้าบ้านมันมีหลายกิวกลับมา
พอพอกลับมากลับมากลับมา
ขอ
แก้ใบเลยวิน
ขอเอวีให้แดดหน่อยค่ะ
งานสกปรกถนัดมากเลยพี่
คนแบบนี้แหละที่เราต้องการ
พูดถึงโซนตรงนี้เราก็ได้เปรียบเนี่ย
ได้เปรียบ
ได้เปรียบได้เปรียบ แล้วฮันเตอร์เราเยอะไง
ใช่ตรงหลัง
ดินสอดินสอ
เฮ้ยมองเราไม่ออก
เข้าหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไปไปหลังเข้ามาหลัง
โอ้โหดูมันมึนดิ
หลังเข้ามาสกีไป
เฮ้ยเฮ้ยไหนมันน้อยแล้วเออ
มาฟอสรัวๆมาฟอสรัว
ไปไปอย่าเพิ่งเข้านะไหนอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวไหนมันเยอะอยู่
เราหมดนะเนี่ย
ไม่หมด
เติมไปก่อน
เติม
ตายเสกตายเสกมันตาย
เร็วเติมเร็วเติมเร็ว
damage เบา damage เบามองต่อย
ไหนมันหมดไหนมันหมดไหนมันหมด
เติมเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ชาวเวอร์ไปชาวเวอร์ไป
ไหนเราอะไหลเข้าดงมาเลย
มองมองมองเคลียร์ก่อนสี่ตัว
ไปไปไถออกมาออกมาเลยออกมาข้างหลังก็มา
ไหน
ข้างหลังหมดข้างหลังหมดแล้วมันโถงมาพี่
เมื่อกี้
ฮัลโหลฟังฟังข้างหลังเติมเร็วดิเติมเร็ว
ไหนมันหลุดเยอะเหมือนกันนะดูก่อน
เมืองเติมเร็ว
สองตัวสามตัวมองมองเก็บ
ต่อยไปต่อยไปใจ
ไปกลับมาคำที่เดิมกลับมาคำที่เดิมไหว เดี๋ยวกลับมา
ตายตายกดธงตายกดธงตายกดธงเข้ามาตายกดธงเข้ามา
เติมเข้ามาเร็วถอยมาฮัลโหลฮัลโหลถอยมาตรงหัวโค้งแล้วมาถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆเดินถอยเอาเดินถอยเอามา
ไหนมันก็หมดพี่ไหนมันก็หมด
เออ
ไม่แรงนะ
ได้อยู่เราใส่เลยเราใส่เลย
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ต้องถอยแล้ว
ฮัลโหลไม่ต้องถอยแล้วพอแล้วกลับมากลับมาใส่มา
มันหลุดเยอะมันหลุดเยอะ
ให้หลุดแค่ตรงเรานี่แหละ
ต่อย
ไม้หลุดเข้าห้องหินไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัว
ภูมิตาไปต่อยนี่ที่เหลือเล่นหน้าบ้านไป
ในสามมองเอ้ยในในสองมองหนึ่ง
ต่อยไปต่อยไปหลุดไปช่างมันไม่เป็นไรเข้าไปต่อย เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เดินมาดูดงก่อนเดินมาดู
เข้าวับ ฮัลโหลฟังถอยเข้าวับตั้งโซนใหม่ตั้ง
ชั้นสองเลย
กันชั้นสองกันชั้นสอง
ลงตรงนี้ลงตรงนี้เออเร็วซับโซนี่ไว้
เวทหน่อยโอ้โหเวทโคตรเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แก้วแก้วสกรีนนะคะพี่พี่ดอนหน้าวับ
ในสามตัวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิมไป
เอา
ไหนสองลบหนึ่ง
เออนั่นแหละ
เก็บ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 เซมาหน่อยเก็บเซมาหน่อยเก็บเซมาหน่อย
แล้ว
ไหนตัวหนึ่งหลุดไปอ่ะ เฮ้ยถอยเยอะไปข้างหลังถอยมาหน่อยข้างหลังออกมาด้วยอย่าไปลึก
น้องต่อยเสกขวาล่างหน่อย
ไปเสกหน่อยขวาล่างอ่ะ
อย่าลึกเกินคนธงเติมมา
โอเคเสกไปแล้วไม่มีแรงแล้ว
อ่ะหมด หมดไอ้สัตว์
กดใบกดใบ
มองมองตามไปต่อยข้างในสองคนไอ้ไอ้แบนก็ได้แบนกับ
กดพนา
มาแล้วพี่มาแล้ว
คนเดียวแล้วพี่
มนากรมนากรอย่ามากี่ตรงนี้
มองตีบอดี้อ่ะ
เออมีมีไหนสามตัวไหนมีอีกสามตัว
กันไว้กันไว้
ผมทิมให้หน้าบ้านให้นะผมทิมหน้าบ้านให้
จะใส่เสื้อใบหน้าบ้านหน้าหน้าโดนนะ
ตายเติมไวๆนะ
จะใส่เสื้อใบให้บอมมายัง
มองมาขวาเลยมองมาขวาเลยอย่าเพิ่งให้นายให้นายตีกันก่อน
ไหนไหนค้ำหน่อยค่ะ
เดี๋ยวมันตายฟรี
ไอหมีมึงเล่นฉีกสีเน่าไอหมี
ให้กูดิสปะเนี่ย
เฮ้ยชิบหายชิบหาย
อยู่ขวาเลย รอให้มันบางๆก่อนแล้วค่อยไปต่อ
เย้ยชิบหายแล้วหลอนโอ้ยเกือบตาย
ไอ้แมงน้ำไว้นะแมงน้ำไว้ เฮ้ยนายใครตกแลนอ่ะ
ผมตัด
พี่บอลแลน
ข้างหลังให้นะ
แลนอีกนิดนึงดิพี่
ไม่ไม่ต้องข้างหลังมีคิตตี้อีก
ข้างหลังมีคิตตี้
ไอ้บอสมันหลุดปะเนี่ยฮัลโหล
กดธงเลยนะพี่
กดธงกดธง
ไอ้
แลนอีกนิดนึงได้ป่ะพี่
คิตตี้มันรอเข้าต่อ
โอเคโอเคแมงน้ำไว้แมงน้ำไว้
ตายไอ้หมี
มันจะเอาบ้าน
คืนนี้
ใครเคแน่วะ
กูไม่เหรอ
ไม่ใช่ผืนกูผืน
ไม่ได้ใส่ย่าเห็นปะ
เข้าแล้วคิตตี้
โอเคมองยืนขวาไว้นะมองยังไม่เข้านายโบไปโบไป
โบไปโบไป
โบไปโบไปโบไป
โบไป
เออเออเออเห็นเปล่านายมันล่วงใหญ่เลย
คนละมันไปเติมไวไวเติมไวไวเติมไวไวเติมไว
ดาเมจหนักอยู่นะมองใจเย็น
อยู่อยู่มีลงได้อยู่คนละมา
วิวิแอโร่ไปที่วิครับแอโร่ไปที่วิเล็งไปที่วิ
เล็กเล็กพีทเล็กหน่อยพีทพีทเล็กไหนมันหน่อยเล็กไหนมันหน่อยเติมไวไวอย่าไม่ต้องถอยนะไม่ต้องถอย
ไม่ถอยไม่ถอย
แดนในดงอ่ะไม่ต้องถอยนะ
มองเคลียร์ดงไปมองเคลียร์ดงไป
มันหมดว่ะ
เคลียร์ดง
เออไม่ถอยนะไม่ถอยนะไม่ถอย
เออดิ้นหน้าอยู่
เอออีกา
ดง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 
ไม่ถอยไม่ถอย
ทำตัวเองตัวเอง
ไปเลย
พีเคเข้าแล้วเร็ว
เอพีเคเติมไวไวเติมไวไวเติมไวไวฮัลโหลเติมไวไว
สเปลวิตาอยู่ต่อย
ดงดง
ไอ้นายเราพานาเซียหน่อย
ของเข้าเลย
กดธงนะครับกดธงนะ
ฮัลโหลฮัลโหลถอยเข้าชั้นสอง
มามา
ถอยเข้าชั้นสองเร็ว
ชั้นสองบอกเลย
ตั้งโซนโทนี่เร็วโทนี่เร็วเร็วเร็วตั้งโซน
ไหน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 ลบบูแล้ววับเลยนะบูแล้ววับเลย
เข้าแล้วมันเข้าแล้ว
เอวีเอวีฮันหน่อยครับเอ็กซิส
มองมองมองกระโดดเข้าไปตัวนึงโทนี่ซับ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 โทนี่
ไหนเราหายไหนไหนรีบรีบหน่อยไหน
ปาเต็มค่ะ
ลบลบลบ
หน้าบ้าน
หน้าวับหน่อย
มองหลุดไปตัวนะ
สดกันที่อยู่
หลุดไปสอง
ใครเบิร์ดเล่นมองเปล่าเบิร์ดไปหิน
เบิร์ดเบิร์ดตามไปอยู่นี่แต่ว่าไม่รู้จะชนะมันป่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้
ชนะอยู่แล้ว
ไม่ไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้อง
สดทับหมดแล้วนะครับสดทับหมดแล้วนะ
โอเคยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
ยื้อไว้ยื้อไว้
สดกำลังมาช่วยยื้อไว้ยื้อไว้
สดกำลังมาครับ
ล็อกเดี๋ยวมาไม่ได้
ถอยโซนมา
ถอยโซนมาถอย
นายโบคำนายโบคำตรงทางแคบเนี่ยทางแคบ
ตายไปหนึ่งเหลือหนึ่ง